สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้พี่pikมาให้ดูบรรยากาศนะคะ การเซลล์ของที่โกดังบ้านpikสาขาโคราชนะคะ อันนี้ เจสสิก้าผู้จัดการโคราชนะคะ โทษทีค่ะในคุณป้า นะ <laughs> มาคัดของแต่เช้าเลยค่ะนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศงานเซลล์นะคะ บรรยากาศงานเซลล์ที่ เนี่ยค่ะ เยอะไหมคะ เบาๆเลยค่ะ เบาๆค่ะ200กว่ากระสอบเท่านั้นค่ะ ไม่เยอะค่ะ200กว่าลูกเท่านั้นชลรถเป็นไงมั่ง บรรยากาศ
เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยลูกค้านะคะเหมาหมดโกดังเลยค่ะ
ตะการนะคะ ไอ้ที่ยังไม่ได้แพ็คนั่นก็คือขายแล้ว นะนี่น้าแหลมน้าแหลมนะคะ ช่วงหน้าหนาวนะคะ คัดได้ตลอด24ชั่วโมง นี่ เนี่ยค่ะ อันนี้คือในส่วนตรงนี้ส่วนตรงนี้โซนตรงนี้เป็นโซนที่แกะแล้วคัดแล้วนะคะ เหลือรอแพ็คส่งนะลูกค้านะคะ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวนะคะ ช่วงเดือนพฤศจิกาธันวานะคะพี่pikเปิด24ชั่วโมงให้ลูกค้ามาคัดได้ตลอด นะคะ เพราะว่ามีคนอยู่ตลอด เดี๋ยวจะมากางเต็นท์ปักหลักอยู่ตรงนี้รอลูกค้า เพราะว่าลูกค้าขายของกลางวัน ขายของกลางคืน เสร็จลูกค้าสามารถมาคัดได้ค่ะตี 1ตี 2ว่ากันไป นะคะ standby แค่เฉพาะเดือนนะคะ เดือนพฤศจิกาธันวานะคะ2เดือนนี้เปิด24ชั่วโมง ลูกค้านัดเวลาวันเวลาอะไรเงี้ยมาคัดได้เลยค่ะ ตลอด นะคะ เพราะว่าพำนักพักอยู่ที่นี่ นะคะ เพราะว่าเข้าใจค่ะ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวเนาะช่วงหน้าหนาวสิ้นปีเป็นช่วงขายของนะคะ บางทีลูกค้ากลางวันก็ไม่สะดวก นะคะ ลูกค้าก็มาคัดกลางคืนอะไรเงี้ยได้เลยนะคะ โล่งเลยค่ะโกดังตอนนี้โล่งมากนะคะอ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวพี่pikขอจบไลฟ์นี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงก็สนใจยังไงก็ติดต่อมาที่นะคะ โกดังบ้านpikสาขาโคราชหรือว่าทุกๆสาขาที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ โอเคจ้า